สวัสดีค่ะแม่ชี หนูก็อธิษฐานนะขอให้แม่ชีได้เปิดกรรมแก้กรรมให้หนูด้วยค่ะ
มีครอบครัวไหม
มีค่ะแล้วก็เลิกกันค่ะ
นอกใจไหมตอนอยู่ด้วยกัน
คิดนอกใจค่ะ ตอนแรกก็จะไม่คิดอะไรแต่นี้พอมามีปัญหาทางครอบครัวการเงิน ก็เลยคิดที่จะแยกจากเขาไปมีใหม่
โยมนอกใจไปเลยทำให้ชีวิตโยมเป็นแบบนี้
ค่ะ
นี่ ถ้าโยมอยู่ด้วยกันแล้วนะ แล้ววันหนึ่งที่โยมเขาแยกออกไปจากโยม
ค่ะ
โยมยังอยู่อย่างนี้
ค่ะ
แล้วเขากลับมาหลับนอนกับโยมอีก
ค่ะ
ผู้ชายอ่ะมัน มีกี่คนก็ได้ ผู้ชายอ่ะมีเมียกี่คนก็ได้ไม่ผิด แต่ถ้าผู้หญิงศักดิ์ศรีความเป็นแม่เนี่ยมันผิด
ค่ะ
โยมหนีโยมผู้ชายมา หนีออกมาแล้วมาเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ค่ะ
โยมได้เสียหลับนอนกับคนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วโยมกลับมาโยมผู้ชายมานอนกับโยมอีก อย่างนี้เขาเรียกว่าชู้ชีวิตลำเค็ญ
หนูต้องแก้กรรมยังไงคะแม่
ต้องมีชู้อีก2 คน
โอ้ ตอนนี้หนูก็ไม่อยากมีแล้วค่ะแม่ รู้สึกทรมานจิตใจจังเลย
แม่พูดโดนใจไหมเนี่ย
โดนค่ะ
โดนไม่โดนก็ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> คือ
ทำยังไงหนูจะหมดกรรม
ไม่ใช่คือตรงนี้มันอยู่ในศีลข้อ3แล้วเราจะทุรนทุราย
ค่ะ
เราจะทุรนทุรายแล้วก็ไม่มีความสุขไปอยู่ตรงไหนมันก็มีแต่ปัญหา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
แล้ว
ให้พูดได้ไหม
ทุกเรื่องค่ะแม่
ว้าเหว่ไหม
ว้าเหวค่ะ
อยากมีใครสักคน
อยากมีใครสักคน แต่ก็หาไม่ได้
เดี๋ยวแม่จัดให้ แต่ต้องสัญญาว่าจะไม่นอกใจ
หนูขอสัญญากับแม่ค่ะว่าหนูจะไม่นอกใจ
ไม่เชื่อ แม
แล้วจะให้หนูทำยังไงคะแม่
่เห็นอนาคตแล้วแม่พูดเรื่องอนาคตของโยมเนี่ยพูดทำไม พูดให้โยมรู้ว่าวิบากกรรมมันไม่มีอะไรลบได้
ค่ะ
วิบากกรรมมันไม่มีอะไรลบได้เพราะว่าโยมจะต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้อีก2 ครั้ง
แค่ครั้งนี้หนูก็
รู้สึกไหมล่ะว่ามันสูญเสีย
หนัก สูญเสียมากเลย
ค่ะรู้ คืออารมณ์อะอารมณ์ของคนอะบางคนเนี่ยของโยมอะมันไม่เต็มอะเนาะ
ค่ะ
น้ำมันแห้งบ่อเนี่ยน้ำมันแห้งไปน้ำมันแห้งออกจากใจไปเลยอย่างเงี้ย แล้วพอไปเจอคนที่เขาเติมให้เราเราก็อยากจะอยู่กับเขาแต่เราไม่รู้เลยว่าเรากำลังทำผิด
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไร ทีนี้พ่อแม่เป็นข้าราชการ